สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดเนาะมาอัปเดตบอนไซมะพร้าวจากสวนภัควินนะคะ ดี้มองว่าเสน่ห์ของบอนไซมะพร้าวคือ รากเนาะ คือ มันจะมี เอกลักษณ์เฉพาะตัวคือรากมะพร้าว ในส่วนตรงนี้เราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลยเนาะมันจะเป็นไปตามธรรมชาติมากนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบอนไซมะพร้าวนะคะก็คือรากเห็นไหม แล้วก็กะลาเห็นนะคะ ลำต้น แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงจนใบเขาแตกอะค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิมมิกเนาะ นี่คือเสน่ห์ของบอนไซมะพร้าวนะคะ ในส่วนของต้นนี้ดี้ยังไม่ได้เคลือบกะลานะคะ อันนี้คือ ดี้จะเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงไปก่อนเลยให้รากเขาได้แบบ ได้สร้างรากก่อนเนาะเห็นไหม นี่ค่ะ รากอันนี้เขาก็เจาะลง เจาะเข้าไปในกะลาเห็นไหม เนี่ยดี้ว่ามันสวย <laughs> ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบเนาะว่าชอบแบบไหนเนาะ โอเคเดี๋ยวพามาชมต้นอื่นนะคะ เห็นไหมคะนี่ส่วนใหญ่ดี้ก็คือจะปล่อยให้เลี้ยงรากไปก่อนเลยนะคะ เลี้ยงรากอันนี้ ยก นี่ค่ะ ส่วนใครที่ยกขึ้นสูงแบบนี้เนาะแล้วยังมีรากที่แบบยังสั้นอยู่แนะนำให้หาหลอดมาใส่นะคะ เนาะเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้ดี้จะเน้นราก เน้นเลี้ยงรากไปก่อน เนาะ รากสวยแล้วเราจะแต่งยังไงก็ได้เห็นไหมคะดูตอนนี้ไหนรากเขาไหม นะคะ อันนี้สองยอดนะ สองยอดก็อยากจะปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปก่อน ในส่วนของต้นนี้ดี้ก็จะเลี้ยง เหลือคงไว้ครึ่งตัวกากนะคะตัวกาก ยังไม่มีเวลากรีดในส่วนของดำๆออกเนาะเดี๋ยวรอก่อนอะรอว่างๆก่อนตอนนี้ก็เลี้ยงรากไปก่อนนะคะ อันนี้3ยอดค่ะอันนี้จริงๆเป็น4ยอดนะเสียใจ มันหักไปยอดหนึ่ง นะ ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะเลี้ยงรากไปก่อนค่ะ อันนี้4ยอดซึ่งดีจะไม่ทำอะไรเลย นะ อันนี้3ยอด มุมไหนจะให้เห็นมันเป็น3ยอดนี่ เห็นไหมคะ นี่มี3ยอดนะ พวกหลายยอดบอกเลยว่าดีจะยังไม่แต่งอะไรนะ เพราะ โอกาส ที่จะเสียหายมีค่อนข้างสูงพยายามเน้นเลี้ยงรากไปก่อน นะ อันนี้3ยอดยอดเนี้ยหัก แล้วก็เนี่ย เพิ่งแทงยอดขึ้นมา แล้วก็เป็นความโชคดีนะที่พอแทงยอดขึ้นมาปุ๊บ ตัวยอดเขาเอ็นเห็นไหมคะเพราะว่าหลายยอดปุ๊บเนี่ย ถ้าขึ้นตรงๆเนี่ยมันก็จะเบียดกันน่ะ อันนี้ก็2ยอด ยังไม่ได้กรีดเลย นะคะ ลูกนี้สวยนะ รากคุมละเห็นไหมคะ นี่นะคะเน้นรากเน้นเลี้ยงรากไปก่อน นะเห็นไหมอันนี้สังเกตง่ายๆเห็นไหมของดีจะแบบ เน้นเลี้ยงรากไปก่อนเลยอ่ะตอนนี้ นะคะนี่เน้นเลี้ยงรากไปก่อน ค่อยๆใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆใจเย็นๆ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นทรงสูงหน่อยนี่ในส่วนตรงนี้เนี่ยนี่ตรงนี้ที่ว่า ใบแตกแล้วเห็นไหมคะ ใบแตกแล้ว ใบแตก อันนี้จะเป็นทรงสูงนะ ให้ดูต้นนี้ มะยมเงินมะยมทอง นี่ค่ะเป็นไม้มงคลนะตัวเนี้ย มะยมเงินมะยมทองเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านเนาะ นะ โอเคค่ะคลิปนี้ ยังไงฝากกดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ